สวัสดีครับวันนี้เซลบิวนะครับวันนี้เรามาปล่อยรถให้กับพี่การแล้วก็พี่โต้งนะครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์พี่การกับพี่ก้องพี่โต้งนิดนึงนะครับ วันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับพี่การในการออกรถครั้งนี้ครับ
ก็ดีใจค่ะ ประทับใจเป็นการเติบโตค่ะ
ครับอันนี้
แล้วก็
คันที่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
คันที่สี่ค่ะ
โหคันที่สี่แล้วครับ
ค่ะ
แล้วคันที่ห้ากำลังรออีกใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
อ๋อคันที่ห้าสำหรับเซลบิวก็เป็นคันที่สองนะครับ ก็กำลังรอรถตัดรถมาอีกนะครับผม แล้วก็ผลไฟแนนซ์ผ่านยากไหมครับ
ก็ไม่ยากค่ะ
คันนี้ดาวเท่าไหร่ครับพี่การ
คันนี้ดาวไป อ่าห้าหมื่นหกค่ะ
ห้าหมื่นหก ใช่ครับคันนี้ออกรถเพียงแค่ห้าหมื่นหกนะครับผมพร้อมประกันพรบตู้ทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาสัมภาษณ์พี่โต้งนิดนึงครับพี่โต้งเป็นไงบ้างครับ
ก็โอเคนะครับสำหรับ ทั่วไปในในเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอก
ครับ
ชอบตู้
อ๋อตู้สีสวยนะครับ
<laughs> ผม ผมผมจะเน้นเรื่องตู้ความแข็งแรงของของตู้ไง
ครับ อ๋อแล้วก็สีสันเป็นไงบ้างครับพี่
อืมที่ สีสันก็โอเคครับที่ที่มาหาเซลบิวเพราะว่าชอบตู้ของอู่นี้ว่าว่าคุณดิเออคุณบิวเขาดิวกับตู้นี้อยู่
สวยเนาะ อ๋อ ใช่ครับ อู บี พี ซี เนาะ
ครับ
เป็นน้ำเงินแก้วสีนี้ก็สวยนะครับเจ๊บอกว่าสีมาใหม่
ครับ ใช่
ค่ะ
ใช่สีนี้สวยมากเลย
สวยค่ะ ถูกใจค่ะ
ครับถูกใจนะครับแล้วสำหรับเซลล์เป็นไงบ้างครับพี่การ
ก็บริการดีค่ะ ค่ะ
ก็ตามงานเนาะ
ก็ตามงานก็ take care ตลอดค่ะ
ครับผม
โอเค
ก็พาไปตรวจสภาพไปเอาอะไรเรียบร้อยรับป้ายเหลืองเรียบร้อย
ถูกต้องค่ะ บริการเรื่องขนส่งอะไรจดปงจดป้ายเรียบร้อยค่ะดีมากค่ะ
ครับผม ครับ
ได้ป้ายเหลืองมาเลยพร้อมวิ่งงาน
ครับ ใช่ได้ป้ายเหลืองพร้อมวิ่งงานเลยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อยากให้พี่การแนะนำคนที่ดูหน่อยครับว่า เป็นยังไงบ้างในการออกรถกับเซลบิว
ก็ ค่ะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ที่นี่บอกเลยว่าเซลล์เขาบริการดีค่ะ แล้วเขาก็อ่าดูแลตลอดค่ะ มีปัญหาอะไรสอบถามเขาได้ตลอด ค่ะ
ครับ
ก็ถ้าใครสนใจก็มาได้เลยค่ะ หาเซลล์บิวนะคะ
ครับขอบคุณครับ
พานทองค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปปล่อยรถกันต่อนะครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะ